ใครว่างานสวนงานสูบน้ำต้องเป็นเรื่องของผู้ชายหรือคนแรงเยอะเท่านั้น ลืมความคิดเดิมๆไปได้เลยค่ะ เพราะวันนี้ออยจะพาทุกคนมาทำความรู้จัก Tazawa รุ่น เอฟ พี ยี่สิบ อี เครื่องสูบน้ำแรงดันสูง เจ็ด แรงม้า ที่สตาร์ทง่ายที่สุดใน สาม โลก แถมยังเป็นเครื่องสารพัดประโยชน์ที่เป็นได้ทั้งเครื่องรดน้ำและเครื่องดับเพลิงในตัวเดียวกันค่ะ จะว้าวแค่ไหนตามมาดูเลยค่ะ ตอนนี้ออยก็ได้เติมน้ำมันเบนซินแล้วนะคะ แล้วก็เติมน้ำมันเครื่องเรียบร้อยแล้วค่ะ ก่อนที่เราจะสตาร์ทนะคะ เราก็เปิดก๊อกน้ำมันนะคะ เปิดก๊อกน้ำมันนะคะ ไปที่ตำแหน่ง on เวลาเครื่องเย็นนะคะ เราก็เปิดโช้คนี่ค่ะ ดันมาฝั่งนี้นะคะ ก่อนที่เราจะสตาร์ทนะคะ เราก็ดันคันเร่งครึ่งหนึ่งนะคะ เอากุญแจนะคะ มาสตาร์ทตรงนี้ได้เลยค่ะ เห็นไหมคะ แค่เสียบกุญแจแล้วก็บิดนะคะ จบค่ะ ไม่ต้องดึงเชือกให้ไหล่หลุดนะคะ ไม่ต้องออกแรงกระชากให้ปวดไหล่ ตัวนี้นะคะ เป็นระบบ key start ค่ะ ตัวนี้ทำออกแบบมาตอบโจทย์สำหรับคุณผู้หญิงอย่างเรา หรือว่าคุณผู้สูงอายุค่ะ ที่ดูแลสวนนะคะ สะดวกรวดเร็วแล้วก็ไว้ใจได้ค่ะ เห็นสตาร์ทง่ายแบบนี้ เพราะรุ่นนี้นะคะ เป็นปั๊มแบบสองใบพัดรีดแรงดันน้ำได้สูงสำหรับการใช้สปริงเกอร์นะคะ ถ้าเป็น big gun รุ่นทั่วไปขนาด
หนึ่งจุดห้า หรือ สอง นิ้ว
ตัวนี้ดันน้ำได้แรง วงน้ำกว้างสะใจแน่นอนค่ะ ความจริงใจจากเราเลยนะคะ แต่ต้องบอกนิดนึง ถ้าจะเอาไปใช้กับ big gun รุ่นยักษ์ที่กินน้ำเยอะ ตัวนี้อาจจะไม่เหมาะสมที่สุด เพราะเขาเน้นที่แรงดันส่งสูงเป็นหลักค่ะ นอกจากงานเกษตรแล้วนะคะ อีกหนึ่งฟังก์ชันที่ออยอยากให้ทุกคนมีติดสวนไว้นะคะ คืองานดับเพลิงฉุกเฉินค่ะ ด้วยความที่เป็นปั๊มแรงดันสูงสองใบพัดนะคะทำให้สามารถฉีดน้ำไปได้ไกลและสูงมาก หากเกิดเหตุไฟไหม้หรือไฟลามในสวน เราสามารถบิดกุญแจสตาร์ทได้ และลากสายไปฉีดสกัดไฟได้นะการมีเครื่องนี้ติดสวนไว้ ก็เหมือนมีพนักงานดับเพลิงส่วนตัวคอยเฝ้าสวนให้เราตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะ เพิ่มความปลอดภัยให้ทรัพย์สินของเราได้ดีเยี่ยมมากๆเลยนะคะ และที่พลาดไม่ได้เลยนะคะ ถ้าซื้อกับบริษัท เก้าสิบเก้า เจ เอส เค เราแถมข้อต่อสวมเร็ว สอง นิ้วนะคะ ฝั่งทางดูดให้ฟรีไปเลยค่ะ ปกติสายดูดนี้นะคะ คือจุดปรับเซียนของเราเลยค่ะ สรุปนะคะ Tazawa เอฟ พี ยี่สิบ อี ตัวนี้ครบจบในเครื่องเดียวเลยค่ะ หนึ่ง สตาร์ทกุญแจ ง่ายที่สุดใครก็ใช้ได้ สอง ใบพัดแรงดันสูง ส่งน้ำไกล ขึ้นเนินสบาย สาม ดับเพลิง เป็นยามเฝ้าสวนยามฉุกเฉิน สี่ ของแถมสุดคุ้ม ข้อต่อสวมเร็ว จาก เก้าสิบเก้า เจ เอส เค เท่านั้น ใครสนใจอยากได้เครื่องทุ่นแรงดีๆแบบนี้ติดต่อได้เลยค่ะ ที่บริษัท เก้าสิบเก้า เจ เอส เค ทีมงานเราดูแลดี ของแถมจัดเต็มแน่นอนค่ะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจเครื่องสูบน้ำ Tazawa รุ่น เอฟ พี ยี่สิบ อี นะคะ ลูกค้าสามารถเดินทางมาได้ที่บริษัท เก้าสิบเก้า เจ เอส เค เพียงแค่ลูกค้า search Google Map นะคะว่าบริษัท เก้าสิบเก้า เจ เอส เค ลูกค้าสามารถเดินทางมาได้ที่หน้าบริษัทเลยค่ะ หรือลูกค้าท่านใดนะคะ ไม่สะดวกเดินทางมา ทางบริษัทเรามีจัดส่งแบบออนไลน์นะคะ เพียงลูกค้าค้นหาที่ Facebook นะคะว่าบริษัท เก้าสิบเก้า เจ เอส เค ค่ะ ลูกค้าสามารถทักมาสอบถามได้เลยค่ะ หรือลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สะดวก add ไลน์ลูกค้าสามารถพิมพ์ค้นหา ไอ ดี ไลน์นะคะว่า แอท ศูน ย์ เก้า สอง สาม เก้า สาม แปด แปด หก หก ค่ะ ลูกค้าสามารถทักมาสอบถามได้เลยค่ะ และทางบริษัทเรามีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะสำหรับวันนี้อ้อยขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ